กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิงสูตรลาวนะครับ ลาวในคลิปนี้เนาะคลิปนี้เตรียมไว้สามสูตรนะครับที่จริงผมเฮ็ดไว้จนครบแล้วล่ะมีทั้งเบิดหกสูตรนะครับแต่ว่าย่านเวลามันล่วงเลยไปโดนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเป็นสองคลิปเด้อพี่น้องเป็น part หนึ่งกับ part สองนะครับ ก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติได้พี่น้องสูตรที่นำมาใส่ก็คิดโดยหลักของสถิตินะครับ บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อนะครับใส่หลักสถิติล้วนๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนำนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับถ้ามันมี <laughs> นะครับนะ สูตรนี้ สูตรแรกเข้าเนี่ยเป็นสูตรที่เข้าใส่มาหลายงวดเติบแล้วนะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดขออนุญาตเฮ็ดย้อนหลังแค่สี่งวดก็พอนะครับ เพราะว่าสิได้ประหยัดเวลาพร้อมเนาะเพราะสูตรเข้าหลายสูตรพอสมควรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นนะครับเด่นบนล่างนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับเอาหลักสิบบนนะครับบวกกันสามครั้งนะครับพี่น้องหลักสิบบนบวกกันสามครั้งแล้วก็บวกกับหลักหน่วยบน เสร็จแล้วก็มาบวกกับค่าคงที่นะครับเลขห้าเลขหก สิบบนบวกกันสามครั้งนะครับ เดี๋ยวผมสิขีดสามขีดไว้เด้อพี่น้อง จะได้จำง่ายๆนะครับ แล้วก็เวลาเข้าบวกกัน อ่าสิใส่เฉพาะหลักหน่วยบวกเท่านั้นนะครับบวกได้เป็นเลขหลักสิบนะครับเฮาก็สินับแต่หลักหน่วยเฮาสิเอาแต่หลักหน่วยนะครับ มา อย่างเช่น งวดนี้ครับ ห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้าเนาะเฮาก็เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลขห้านะครับเป็นห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าได้ สี่นะครับ ได้สี่นะ เอาเลขสี่นะครับบวกกับค่าคงที่คือห้ากับหกนะครับก็จะเป็นสี่บวกห้าได้เก้า สี่บวกหกได้ ศูนย์นะครับ เลขออกศูนย์แปดสี่เอ้ยแปดศูนย์สี่ข้างล่างออกหกแปดนะครับเขาเลขศูนย์เนาะมาหลักสิบบนนะครับ สูตรนี้ก็ลงให้เบิ่งทุกงวดนะครับก็ยังเดินดีอยู่ เป็นสูตรเดียวที่ท่านได้ผิดเลยนะครับอันนี้ศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์นะแล้วก็บวกสี่ก็จะได้เลขสี่ นะครับ ถ้าได้เลขสี่กับตัวนี้ก็จะได้เก้ากับศูนย์เหมือนเดิมนะครับสี่บวกห้าได้เก้า สี่บวกหกได้ศูนย์นะครับเลขออก ห้า สี่ ห้าข้างล่างออกเก้า ห้านะครับเข้าเลขเก้า นะ ต่อมา สี่บวกกันสามครั้งนะครับสี่ สาม สิบสองได้เลขสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เอาเลขเจ็ดบวกกับค่าคงที่นะครับเจ็ดบวกห้าได้สอง เจ็ดบวกหกได้สาม เลขออก สาม แปด เก้าข้างล่างออกสี่ สามนะครับ เข้าเลขสามนะ นะครับ ต่อมาแปดบวกกันสามครั้งนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ได้เลขสี่เนาะสี่บวกเก้า ได้สาม แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่บวกเก้า สี่บวกเก้าได้สามนะครับ สามบวกกับค่าคงที่นะครับ สามบวกห้าเป็นแปด สามบวกหกเป็นเก้า เด่นงวดวันที่สิบสองนี่นะครับ เด่นแปดกับเก้า วันนี้เขาก็จะมีเลขมาบ่อยเนาะ เลขมาบ่อยมีเลขอย่างแน่นะครับกับมีสอง แปด เก้าเดี๋ยวพี่น้อง สองแปดเก้า มาเป็นยี่สิบสามสิบงวดแล้วนะครับมาหลายแห่ง เนาะ ก่อนหน้านี้มันจะมีศูนย์กับห้านะครับแต่ว่ามันหลุดไปงวดที่แล้วงวดนี้เลยบ่นับนะครับงวดนี้ ลองลองเว้นไว้ก่อนนะครับก็เลยเหลืออยู่ชุดเดียวก่อนนะครับคือสองแปดเก้านะครับมาบ่อยกับชนทั้งสองตัวนะครับชนทั้งสองตัว สูตรนี้ก็ยังมีโอกาสเดินต่ออีกนะครับ มาต่อมา เอาสูตรหลักสิบบนก่อนเนาะ สิบบน บวกกันอุตลุดเลย <laughs> เป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้องสูตรใหม่ สูตรใหม่แกะกล่องนะครับ หลักสิบบน เอาหลักร้อยนะครับร้อยบวกกันจะเทียนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลักร้อยนี่ บวกกันเจ็ดครั้งนะครับ หลักสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หลักสิบบวกกันแปดครั้ง แล้วก็หลักหน่วยหนึ่งสองสามบวกกันสามครั้ง แล้วก็สิบล่างบวกกันสามครั้งนะครับ บวกกันอุตลุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ <coughs> ถึงนะครับ หลักร้อยบวกกัน เจ็ดครั้งนะครับ หลักสิบบวกกัน แปดครั้ง หลักหน่วยนะครับ หน่วยบนบวกกันสามครั้ง หน่วยละไอ้สิบล่างนะครับ บวกกันสามครั้ง เสร็จแล้วก็มาบวกกับค่าคงที่นะครับ บวกกันหลายแบบนี้ก็ต้องใส่เครื่องคิดเลขเด้อพี่น้อง นะเก้าบวกกันเจ็ดครั้ง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสามนะ ก็สิได้เลขสามเดี๋ยวมันบวกกันหลายนะครับ เขียนแยกไว้ก่อน ห้าบวกกันแปดครั้ง แปด ห้า สี่สิบ ได้เลขศูนย์ บวกเก้าบวกกันสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด หนึ่งบวกกันสามครั้งได้เลขสามนะครับ วันนี้เอาชุดนี้มาบวกกัน เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับ ได้เลขสาม นะ เอาเลขสามนะครับ บวกกับค่าคงที่ สามบวกเจ็ด ได้ศูนย์ สามบวกแปดได้หนึ่ง สามบวกเก้าได้สองนะครับ เลขออก แปดศูนย์สี่นะครับ หลักสิบคือเลขศูนย์เข้า นะครับ ต่อมา แปดบวกกันเจ็ดครั้งเนาะ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ได้เลขหกนะครับ บวกกับศูนย์ เนาะ ศูนย์บวกจากครั้งก็จะได้ศูนย์นะครับ สี่บวกกันสามครั้ง สี่ สามสิบสอง ได้เลขสอง บวกหกบวกกันสามครั้ง หก สามสิบแปด ได้เลขแปด อันนี้หก อันนี้เป็นศูนย์ ได้เลขหกเนาะ หกบวกเจ็ดได้สามนะครับ หกบวกแปดได้สี่ หกบวกเก้าได้ห้า เลขออกห้าสี่ห้านะครับ หลักสิบคือเลขสี่ เข้านะครับ ต่อมา ห้า บวกกันเจ็ดครั้ง เจ็ด ห้า สาม ห้า ได้เลขห้า บวกสี่บวกกันแปดครั้งนะครับ สี่ แปด สามสิบสอง ได้เลขสอง บวกห้าบวกกันสามครั้ง ห้า สามสิบห้า ได้เลขห้า บวกกับเก้า บวกกันสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด รวมนะครับ อ่า อันนี้ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เป็นสอง เป็นเก้า นะเก้าบวกเจ็ดได้หก เก้าบวกแปดได้เจ็ด เก้าบวกเก้าได้แปดนะครับ เลขออกสามแปดเก้า เข้าเลขแปดเนาะ มาเบิงงวดนี้ครับ สามบวกกันเจ็ดครั้งนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง บวกแปดบวกกันแปดครั้ง แปด แปด หกสิบสี่ได้เลขสี่ บวกเก้าบวกกันสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด แล้วก็สี่บวกกันสามครั้งนะครับ สี่ สาม สิบสองได้เลขสอง เท่ากับ ห้า สอง สี่ นะครับ เท่ากับเลขสี่เนาะ ห้าบวกเจ็ดเป็นสองบวกสองเป็นสี่ครับ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง สี่บวกแปดได้สอง สี่บวกเก้าได้สามอันนี้งวดแรกเด้อพี่น้องงวดแรก สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ หลักสิบบนนะครับแคปหน้าจอไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งสูตรสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกเทื่อนึงแล้วกันเนาะ ถ้าถ้าเวลาทันนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยวิธีคิดก็คือเอาหลักร้อยนะครับบวกกันจักเทื่อเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บวกกันเก้าครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งหนึ่งเนาะหน่วยหลักหน่วยนี่สามครั้ง แล้วก็ สิบล่าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาคำนวณเลย เก้าบวกกันเก้าครั้งนะครับเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเนาะ บวกห้า บวกเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ รวมกันเป็นห้าอันนี้เป็นหก หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะ หก เจ็ดเป็นสี่โอเค เอาสี่บวกค่าคงที่นะครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า สี่บวกหกได้ศูนย์ เลขออกแปดศูนย์สี่นะครับเข้า เข้าเลขสี่เนาะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับจริงๆเข้าหลักสิบพอ ต่อมา แปด เก้า เจ็ด สิบสองได้เลขสอง บวกศูนย์ตัวนี้นะแล้วก็สี่ สาม สิบสองบวกสอง แล้วก็บวกหกนะครับ เป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์ก็ยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับเป็นศูนย์ ห้า หก นะครับศูนย์ ห้า หกเลขออกห้า สี่ ห้าเข้าเลขห้านะครับ ต่อมา ห้าบวกกันเก้าครั้งนะครับ ห้า เก้า สี่ สิบห้าได้เลขห้าเนาะบวกกับสี่ ห้าบวกกันสามครั้งนะครับได้สิบห้า แล้วก็เก้า อันนี้ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับ เก้า เก้าเป็นแปดบวกห้าเป็นสาม อันนี้ตัดออกก็ได้ เก้าบวกสี่เป็น สามอ่ะถึกนะครับ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกห้าเป็นแปด สามบวกหกเป็นเก้านะครับเลขออกสามแปดเก้าอันนี้มาครบสามตัวเลย นะครับ มามาเบิ่งของงวดนี้นะครับ มีสามบวกกันเก้าครั้งนะครับสามบวกกันเก้าครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกกับแปด บวกเก้าบวกกันสามครั้งนะครับยี่สิบเจ็ด บวกเจ็ด บวกสี่ นะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกนะครับ หนึ่ง เก้า หกโอเค หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง หกบวกหกได้สอง หลักหน่วยนะครับ งวดแรก สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่งวดแรก หลักหน่วยขึ้นหก หนึ่ง สองนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเดี๋ยวเขาตามต่อกันอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอัดคลิปแล้วก็ น่าสิลงต่อเลยนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกสามสูตรเนาะ นะครับ หลักหน่วยมีหก หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ หลักสิบ หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนวิ่งรูดให้แปดกับเก้านะครับ วิ่งรูดนี่อาจจะมาบนแน่ล่างแน่นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นสิบล่างหน่วยล่างนะครับแล้วก็จะเป็นชุดวินบนล่างเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุขคนนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จากไปก็อยากจะบอกว่า สูตรคำนวณนะครับหรือคนคำนวณไม่สู้ฟ้าลิขิตนะครับสวัสดีนะครับ